สำหรับท่านที่สนใจทำธุรกิจกับเรานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ท่านจำเป็นจะต้องแนะนำตัวแทนใหม่ใครก็ได้ครับ ติดตัวเราให้เร็วที่สุด เพื่อที่บริษัทจะได้ปรับให้เราเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ หรือเมื่อเราขึ้นผู้ช่วยผู้จัดการ ท่านก็เตรียมตัวรับรายได้ 3% ฟรีๆ ค่าบริหารส่วนต่าง โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องขายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ณ เดือนหนึ่งเดือนใดก็แล้วแต่ครับ ยอดต้นเดือนถึง ปลายเดือน ใต้องค์กรเราไปผลิตผลงานได้ ไม่ว่าเขาจะไปขาย ไม่ว่าเขาจะไปซื้อใช้เอง บริษัทก็จะคำนวณผลประโยชน์ส่วนต่างให้ดังต่อไปนี้ครับ นาย1ถึงนาย10ที่เราไปแนะนำมามียอดรวม 200,000 บริษัทก็จะนำ 200,000 ตั้งคูณส่วนต่าง 3% ให้กับเรา และโอนให้เราในวันที่ 10 ของเดือน 6,000 บาท และถ้าเราเปิดสำนักงานตัวแทน เราก็จะได้ค่าคีย์กรมธรรม์เพิ่มอีก 4% ของยอด 200,000 8,000 บาทนะครับ สรุปแล้วหน้าจอนี้ท่านยังไม่ได้ขายอะไรเลย ท่านได้เงินฟรีๆ ค่าบริหารส่วนต่าง 6,000 ค่าคีย์กรมธรรม์ 8,000 รวมแล้ว 14,000 บาทนะครับ โดยที่ท่านไม่ได้ขายอะไรเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าเกิดขึ้นจากการขายของเรา ท่านหักคอมมิชชั่นเองได้เลย อะไรก็ตามเกิดขึ้นจากการขาย หรือเกิดขึ้นจากการซื้อใช้ของใต้องค์กรเรา บริษัทจะคำนวณผลประโยชน์ส่วนต่างให้ท่าน โอนเข้าบัญชีทุกวันที่ 10 ของเดือน อะไรก็ตามเกิดขึ้นจากการคีย์กรมธรรม์ของสำนักงานตัวแทนของเรา บริษัทก็จะโอนค่าคีย์กรมธรรม์ให้กับเราในวันที่ 10 ของเดือนเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากรายได้และสิทธิประโยชน์ ท่านยังจะได้ยอดรวมด้วยนะครับ ผลงานรวม 200,000 ยอดนี้จะวิ่งเข้าหาตัวคุณพี่ และดันให้คุณพี่ขึ้นตำแหน่งผู้จัดการต่อไป นโยบายในการขึ้นตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทเราก็คือ ตัวคุณพี่และองค์กรของคุณพี่ผลิตผลงานรวมทั้งทีม 200,000 บาทต่อเดือน ติดต่อกัน 3 เดือน เราจึงจะปรับให้ท่านเป็นผู้จัดการ พร้อมกับเพิ่มคอมมิชชั่นในส่วนของพรบให้เป็น 30% ประกันชั้น 1 17% นะครับ และเมื่อคุณขึ้นตำแหน่งผู้จัดการ คุณก็ยังคงสามารถทำธุรกิจกับเราได้เหมือนเดิมสูตรตายตัว 3 ช่องทาง ขาย ขยาย และเปิดสำนักงานตัวแทน จากหน้าจอนี้ครับ ท่านไปชวนเพื่อนท่านมา1คน เพื่อนท่านสนใจอยากจะขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ เพื่อนของท่านก็ไปแนะนำตัวแทนใหม่มาอีก10คน บริษัทก็ปรับให้เพื่อนท่านคนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือค่าบริหารส่วนต่างตามตำแหน่งระหว่างเพื่อนท่านกับตัวท่าน จากหน้าจอดูดีๆนะครับ เขากับเราห่างกัน 1 1% แต่ 1% ที่ท่านได้นั้นท่านได้ 1% ของยอดทั้งทีมงานของเพื่อนท่าน โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องขายเลย นะครับนี่คือจุดเด่นของบริษัทเรานะครับคนที่2ท่านไปแนะนำนายขอไข่มา นายขอไข่แนะนำได้แค่2คน มิตรแท้ปรับให้นายขอไข่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการก็เพราะเหตุผลว่านายขอไข่อาจจะมียอดขายเอง 50,000 บาทต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในการขึ้นผู้ช่วยผู้จัดการเราให้ท่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างแนะนำตัวแทน10คนกับมีผลงานขายเอง 50,000 บาทต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนนะครับก็ขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเหมือนกัน และหน้าจอนี้นายขอไข่เขาห่างจากเราเพียงแค่ 1% เพราะฉะนั้นเราจะกินส่วนต่าง 1% ของยอดทั้งทีมงานนายขอไข่ นะครับซึ่ง2คนนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ประเด็นสำคัญที่จะทำให้ท่านรวยแบบเรื้อรังและรวยแบบยั่งยืนกับบริษัทของเราท่านจำเป็นจะต้องแนะนำตัวแทนใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องไปสนใจเลยครับว่า2คนนี้จะขึ้นตำแหน่งอะไรยอดของเขาจะดันให้เราขึ้นตำแหน่งต่อไปอยู่แล้วสิ่งที่ท่านควรสนใจก็คือท่านจะต้องแนะนำตัวแทนใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะมันจะได้เกิดแรงเหวี่ยงกับส่วนต่างของท่าน นะครับเหวี่ยงอย่างไรเรามาดูครับ ท่านคือตำแหน่งผู้จัดการ ท่านไปแนะนำตัวแทนใหม่เพิ่มมา8คน ตัวแทนใหม่เขาอยู่แค่ 26% ตำแหน่งเรา30ตำแหน่งเขา26เพราะฉะนั้นส่วนต่างตามตำแหน่งระหว่างเขากับเราห่างกัน 4% เพราะฉะนั้นครับ8คนนี้ไปซื้อพรบใช้8คนนี้ไปขายพรบท่านได้ทุกคนคนละ 4% โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องขายเช่นเดียวกัน นะฮะเรามาดูครับ เพื่อนพี่คนนี้ครับมีผลงานรวมทั้งทีม 190,000 บาท แน่นอนครับเพื่อนพี่คนนี้ห่างจากพี่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวบริษัทก็จะนำยอดรวม 190,000 ตั้งไว้คูณส่วนต่างให้ท่าน 1% 1% ของ 190,000 ท่านได้ 1,900 บาท นะครับ นายขอไข่และทีมงานนายขอไข่ผลิตผลงานรวมได้ 180,000 บริษัทก็จะนำ 180,000 ตั้งคูณส่วนต่างให้ท่าน 1% 1,800 บาท นะครับ ตัวแทนใหม่8คนของท่านที่ท่านไปแนะนำมา8คนนี้มียอดขายพรบคนละ 100,000 8 คนก็ 800,000 บริษัทก็จะนำ 800,000 ตั้งและคูณส่วนต่างให้ท่าน 4% นะครับ 8 4 32 ท่านได้ 32,000 คำนวณครบหมดเรียบร้อยบริษัทก็จะรวมเงินก้อนนี้มาให้คุณพี่ครับ 1,900 บาท 1,800 บาท 32,000 บาทโอนเข้าบัญชีให้คุณพี่ในวันที่10ของเดือน 35,700 บาทต่อเดือน นะครับ แล้วถ้าคุณมองว่าไอ้ 35,700 บาทต่อเดือนเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ จากหน้าจอนี้ท่านควรทำยังไงต่อครับ ท่านมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมฮะ นะมุมมองของบริษัทเราก็คือถ้าท่านมีองค์กรลักษณะแบบนี้ และองค์กรของท่านมีผลงานขนาดนี้ถ้าท่านอยากจะเพิ่มรายได้ง่ายๆครับเพียงแค่ท่านเปิดสำนักงานตัวแทนเพื่อบริการองค์กรของท่านในการคีย์กรมธรรม์ท่านก็จะได้ค่าคีย์เพิ่มอีก 4% ของ 190,000 7,600 4% ของ 180,000 7,200 4% ของ 800,000 32,000 ช้าๆชัดๆทีละข้อนะครับ 1,900 บวก 1,800 บวก 32,000 มันคือรายได้ช่องทางที่2ค่าบริหารส่วนต่างตามตำแหน่ง ท่านไปแนะนำใครเข้ามาเขาอยู่ตำแหน่งอะไรเขาไปซื้อใช้เขาไปขายบริษัทจะคำนวณส่วนต่างตามตำแหน่งให้ท่าน 7,600 7,200 32,000 คือรายได้ช่องทางที่3เขาเหล่านี้ส่งงานให้ท่านคีย์กรมธรรม์ท่านก็จะได้ค่าคีย์กรมธรรม์ทุกกรมธรรม์กรมธรรม์ละ 4% นี่คือรายได้ทั้ง2ช่องทางนะครับช่องทางที่2และช่องทางที่3โดยที่ท่านไม่ต้องขายเลยแม้แต่กรมธรรม์เดียวเราก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณพี่ 82,500 บาทต่อเดือนโดยที่พี่ไม่จำเป็นต้องขายเลยแม้แต่กรมธรรม์เดียว นะครับ ผมก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคุณสกาวรัตยามีรายได้เดือนละ 400,000 โดยที่เขาไม่ได้ขายก็เพราะว่านี่คือกระบวนการทำธุรกิจของบริษัทของเรานั่นเองเพียงแค่ท่านเปิดโอกาสทางธุรกิจเพียงแค่ท่านชวนเขาเข้ามาซื้อใช้หรือชวนเขามาขายสมัครก็ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย แค่เขามีผลงานแค่เขาซื้อใช้แค่เขาไปขายท่านก็ได้ค่าบริหารส่วนต่างตามตำแหน่ง นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอผลงานที่เกิดขึ้น 190,000 180,000 800,000 ผลงาน3ยอดนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหาตัวคุณพี่และดันให้คุณพี่ขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ถ้าคุณพี่และองค์กรของคุณพี่มีผลงานรวมทั้งทีม 500,000 บาทต่อเดือนติดต่อกัน3เดือน บริษัทจะปรับให้คุณพี่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และเพิ่มคอมมิชชั่นในส่วนของพรบให้เป็น 31% ประกันชั้น 1 18% นะครับ แต่ถ้าคุณพี่และองค์กรของคุณพี่ผลิตผลงานรวมได้ 1,500,000 บาทต่อเดือนติดต่อกัน3เดือนบริษัทก็จะปรับให้คุณพี่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการและเพิ่มผลประโยชน์พรบเป็น 32% ประกันชั้น 1 9% และตำแหน่งสุดท้ายของบริษัทครับ ถ้าคุณพี่และองค์กรของคุณพี่ผลิตผลงานรวมทั้งทีมได้ 3 ล้านบาทต่อเดือน ติดต่อกัน 3 เดือน บริษัทก็จะปรับตำแหน่งให้คุณพี่เป็นผู้อำนวยการอาวุโส และเพิ่มคอมมิชชั่นในส่วนของพรบเป็น 33% ประกันชั้น 1 20% นะครับ และนี่คือโครงสร้างแผนการตลาดของบริษัทเรา และทีมงาน MT5 ก็ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เรามาดูนะครับ สิทธิประโยชน์ถ้าท่านขึ้นตำแหน่งสูงสุดแล้ว ท่านจะได้อะไรบ้าง ยกตัวอย่างหน้าจอนี้ครับ ถ้าท่านสร้างท่อส่งน้ำของท่านเสร็จเรียบร้อย ท่านสร้าง network ของท่านเสร็จเรียบร้อย ท่านเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโส แน่นอนครับ ขายพรบท่านได้ 33% ซื้อใช้เองหักได้เลย 33% ประกันชั้น 1 ท่านได้ 20% นะครับ จากหน้าจอนี้ 5 คนนี้คือทีมงานของคุณพี่ทั้งหมด คนแรกครับอยู่ตำแหน่งผู้อำนวยการ การที่เขาจะขึ้นตำแหน่งผู้อำนวยการได้นั้น เขาจะต้องมียอดรวม 1,500,000 บาท และสิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ ค่าบริหารส่วนต่างตามตำแหน่ง เขาเป็นผู้อำนวยการ เราเป็นผู้อำนวยการอาวุโส เขากับเราห่างกัน 1% และแน่นอนครับ เราก็จะกินส่วนต่าง 1% ของยอดผู้อำนวยการทุกเดือน เดือนละ 15,000 นะครับ นี่คือสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้ โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องขาย เพียงแค่ท่านสร้างทีม เพียงแค่ท่านสร้างเครือข่ายของท่านเองนะครับ ท่านที่2เขาเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการห่างจากท่าน 2% เพราะฉะนั้นท่านจะกินส่วนต่างตามตำแหน่งระหว่างตำแหน่งท่านกับตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ 2% ของยอดเขา ท่านได้ทุกเดือนเดือนละหมื่นนะครับ ท่านที่3ครับ เขาอยู่แค่ตำแหน่งผู้จัดการ ห่างจากพี่ 3% เพราะฉะนั้นพี่จะได้ส่วนต่าง 3% ของยอดผู้จัดการทั้งหมดนะครับ ท่านที่4เขาอยู่ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการมีส่วนต่างจากตำแหน่งคุณพี่ 4% เพราะฉะนั้นพี่จะกิน 4% ของยอดผู้ช่วยผู้จัดการ และสุดยอดครับ ตัวแทนใหม่ที่พี่ไปแนะนำมา เขาอยู่ตำแหน่งตัวแทน พี่อยู่ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโส เขากับพี่ห่างกัน 7% และถ้าตัวแทนรายนี้ หรือตัวแทนทั้งหมด100คน 1,000 คนอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านไปแนะนำมา มีผลงานขายพรบรวมกันแล้ว 800,000 พี่จะได้ 7% ของ 800,000 ทันทีค่าบริหารส่วนต่างตามตำแหน่ง และนี่คือรายได้จริงๆที่เกิดขึ้นกับบริษัทของเรานะครับ โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องขาย โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องไป ซื้อใช้เพียงแค่อย่างเดียว ท่านเพียงแค่แนะนำคน ท่านเพียงแค่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับคนมีรถได้ใช้สิทธิประโยชน์ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรบกวนตอบผมให้ชื่นใจนิดนึงครับ โอกาสที่ท่านจะขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ ท่านลองตอบในใจนะครับว่าท่านทำได้ไหม นะครับ ผมเชื่อว่าท่านทำได้แน่นอน เพราะในการขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการของบริษัทเรา แนะนำคนเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น ท่านก็ขึ้นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการได้แล้ว แล้วถ้าขึ้นผู้ช่วยผู้จัดการ ท่านก็สามารถขายพรบรับได้เลยคอมมิชชั่น 29% แถมกินส่วนต่างอีก 3% ของตัวแทนใหม่ที่ท่านไปแนะนำมา แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าตัวแทนใหม่ของท่านมียอดขายพรบ 800,000 ท่านกินส่วนต่าง 3% ของ 800,000 ทันที เดือนละ 24,000 แล้วครับ นั่นหมายความว่าท่านไม่จำเป็นต้องเป็นผู้อำนวยการอาวุโส ท่านอยู่แค่ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ ท่านก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัดกับบริษัทเราได้แล้ว นี่คือรายได้ช่องทางที่2สำหรับธุรกิจของเรานะครับ